จังหวัดยโสธรจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยในวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวารและกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดี บริจาคโลหิต บริจาคอวัยวะ และดวงตาถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นกิจกรรมอันสำคัญที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ส่วนราชการทุกหน่วยงานดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยในวาระครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคต รวมทั้งจัดกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวีรพลบุญเดชผู้สื่อข่าวทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาติดตามชมข่าว ทีวีช่อง สิบสาม สยามไทย ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามชมเชิญทุกท่านครับ
นึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
เจ้า นายชาญชัย สอนศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยคณะและพสกนิกรชาวจังหวัดยโสธรทุกหมู่เหล่า ขอถวายอาลัยอย่างหาที่สุดมิได้ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดระยะเวลาที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานาประการ ทรงเป็นดั่งแสงแห่งพระเมตตาอันส่องสว่างแก่พสกนิกรชาวไทย ทรงอุทิศพระวรกาย พระสติปัญญา และพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกสุขการศึกษา ศิลปวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงดำรงอิสริยยศกิจกรรมอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมากมาย อันรวมถึงกิจกรรมในวันนี้ที่จัดขึ้นเพื่อรับบริจาคโลหิต และบริจาคดวงตาและอวัยวะเพื่อสุขภาพของประชาชน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จะขอประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี มุ่งมั่นสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อความเจริญมั่นคงของชาติประชาชนสืบไป ขอถวายความอาลัยอย่างสุดหัวใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้างหลังให้สงบนิ่ง
ต่อไปเป็นพิธีเปิดกิจกรรม ขอบพระคุณนะครับทางผู้ประสานงานนะครับรวมถึง ในจังหวัดยโสธรวันนี้ฝนตกนะครับก็ต้อง ครับเมื่อสักครู่มองเห็นไป
ขออนุญาตนะคะทุกทุกท่านคะท่านที่เคารพทุกท่านวันนี้เราได้รับความเมตตานะคะจาก หลวงปู่พดุงนะคะหรือ พระ ปัญญาวรกิจจาภรณ์นะคะเจ้าคณะอำเภอป่าติ้วนะคะธรรมยุทธ์นะคะนี่ถือเป็นโอกาสของญาติโยมนะคะบุคลากรเจ้าหน้าที่ทุกหมู่เหล่าของจังหวัดยโสธรเลยทีเดียวที่จะได้ร่วม
สำหรับท่านที่เป็นห่วงนะครับว่าค่าเลือดของเราจะผ่าน ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับวันนี้ท่านพระครูปัญญาวรกิจจาภรณ์นะครับหรือ
ก็ควรที่จะดื่มน้ำให้มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็รับประทาน ยาเสริมธาตุเหล็กนะคะเพื่อชดเชยธาตุเหล็กที่เสียไปนะคะ ศรัทธานะคะจิตอันเป็นกุศลนะคะท่านก็สามารถร่วมบริจาคได้นะคะ ชีวิตสร้างชีวิตใหม่นะคะให้ผู้ที่ยังรอคอยความหวังผู้ป่วยที่ต้องการปลูกถ่ายอวัยวะนะคะหรือว่าผู้ป่วยที่มีการที่ไม่คาดฝันที่ยังรอคอย
กิจกรรมดีๆให้กับจังหวัดยโสธรนะครับเป็นกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมวันนี้ขอบคุณนะครับทางวิทยาลัยเทคนิคได้นำน้องๆนะครับนักศึกษามาร่วมบริจาคโลหิตกับพวกเรา นะครับเชิญน้องๆด้านในครับบันทึกภาพก่อนนะครับช่วงแรก วันนี้ขอบคุณทางคณะครูนะครับ แล้วก็ ครับยินดีต้อนรับท่านครับ
สิ่งดีๆนะคะก็สามารถมาได้แล้วก็ให้ ร่วมกิจกรรมแล้วก็ ร่วมบริจาคก็ถือว่า ทุกคนนะคะมามีส่วน บูธนะคะที่จะมา ข้อมูลสำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากที่จะบริจาคดวงตาแล้วก็บริจาคอวัยวะนะคะหรือว่าท่านสามารถ
ว่าข้อมูลจะไปซ้ำกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีระบบชื่อนะครับไม่ให้ซ้ำกันกับพวกเราครับ
ซึ่งสำหรับการบริจาคอวัยวะนะคะก็ เป็นคนละส่วนกับการที่เราไปแสดงเจตจำนงในการบริจาค
ครับสำหรับวันนี้นะครับเมื่อช่วงตุ้มวัดนะครับมาเจ็ดบุญนะครับวันนี้หลวงปู่พดุงนะครับก ได้เมตตาพวกเรานะครับอีกครั้ง ผู้บริจาคโลหิตนะครับก็ต้องกราบอนุโมทนาสาธุบุญนะครับในสุธรนะครับก็ได้มาถวาย
อนุโมทนา รับบริจาค กับทุกท่าน
พิธีเปิด กิจกรรมรวมพลังแห่งความภักดี การรับบริจาคโลหิตนะครับที่จะเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะเปิดกิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับที่ท่านได้
นี้นะคะก็คือคุณรัศมีโซ่เงินค่ะขอเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเพื่อรับมอบ
ค่ะก็ให้มันมี texture นิดหนึ่งก็เลยใส่กุหลาบเข้าไปค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมบริจาคต่อชีวิตให้หลังเป็นโลหิตสำรองที่จะส่งต่อไปยังผู้ป่วยทั่วประเทศ อาคารหอประชุมนะคะถ้าท่านยังไม่มีที่นั่งนะคะคือด้านหลัง ของเวทีนะคะก็ด้านด้านหลังนะคะ ค่ะ
ครับหลังจากนี้นะครับขออนุญาตได้อนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับพระครูด้วยนะครับก็กราบอนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับหลวงปู่ของเรานะครับ
ซึ่งการบริจาค
ผู้ว่าการนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ศึกษาธิการจังหวัดและพอ จังหวัดยโสธร นะครับเราจะได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งถวายความ อยู่ด้านหน้าแล้วขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นยืนครับ
การจังหวัดยโสธรกระผมนายยุทธนาสุริยะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนจังหวัดยโสธร รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวารจังหวัดยโสธรรวมพลังแห่งความภักดี บริจาคโลหิต บริจาคดวงตา และบริจาคอวัยวะ ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้ มีมติในการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการ จัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และให้ส่วนราชการทุกหน่วย ดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัย ในวาระครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วันและหนึ่ง
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธร ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดวาระครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวาร จังหวัดยโสธร รวมพลังแห่งความภักดี บริจาคโลหิต บริจาคดวงตา และบริจาคอวัยวะถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธรทำให้ทราบถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในวันนี้ จังหวัดยโสธรได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลและแสดงความอาลัยครบ สิบห้า วัน ปัณรสมวารแห่งการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แม่ของแผ่นดิน พระองค์ทรงสอนให้คนไทยให้เพื่อเพื่อนมนุษย์ ให้ด้วยความรัก และนั่นคือหัวใจของการบริจาคเลือด บริจาคดวงตา และบริจาคอวัยวะ ในวันนี้จังหวัดยโสธรร่วมกับเหล่ากาชาดจึงขอน้อมสืบสานพระราชปณิธาน ผ่านกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดี ร่วมบริจาคโลหิต เพื่อร่วมแสดงความจำนงบริจาคดวงตาและ
ครับต่อไปครับในชุดต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานถ่ายภาพร่วมกับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรทั้งสองท่านด้วยนะครับวันนี้พระอาจารย์เทวะและดวงตาครับจังหวัดยโสธรครับ ร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วยนะครับอันยิ่งใหญ่ของวง
ตามเขาไปเขาบอกว่าเขาอยากได้คนอะไรวะ
ครับวันนี้จะบริจาค นอกจากสำนักงานคปภ.จังหวัดยโสธรนะครับก็จะมีในส่วนนำโดยท่านพัชรีชาวพลรัตน์ นะครับวันนี้ได้ นำคณะเจ้าหน้าที่มาสอนวิธีการทำโบริบบิ้น ไว้ทุกข์นะครับ ทำริบบิ้นแล้วนะครับก็ยังมีโบริบบิ้นแจกฟรีให้กับผู้ร่วมงานทุกท่าน ต่อจากนี้ท่านประธานก็จะให้ วันนี้ท่านผู้บริจาคโลหิตของเราก็มาจากทั้งในส่วนของ ส่วนราชการนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนเป็นผู้ให้กับเรา วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่จากรายชื่อไว้ นะครับมาร่วมบริจาคโลหิตก็เพื่อนมนุษย์ของเรานะครับ
เอา
ว่างและเครื่องดื่มไว้บริการทุกท่านนะ
เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ เอาเหรอ
ก็นำโดยท่านหัวหน้า นะครับได้มามีท่านเจ้าหน้าที่ ได้ร่วมบริจาคโลหิตประจำนะครับ ทุกท่าน อยู่อยู่ที่
ดีขึ้นยัง ไป ไอ้ที่ร่วงเมื่อกี้
เออที่ร่วงเมื่อกี้ครับ
ที่ร่วงเมื่อกี้
พอดีบริจาคเสร็จแล้วน้องไปร่วม
จุดบริการรับจากรับบริจาคโลหิตให้กับท่านผู้บริจาคโลหิตนะครับครบ ครั้งที่เจ็ดและก็ครั้งที่หกสิบนะครับซึ่งในวันนี้ก็มีด้วยกันถึงสี่ท่านด้วยกันนะครับ ในการทำบุญ นะครับถวายเป็นพระราชกุศลในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจมิตรเพื่อจังหวัดยโสธร หลายผู้ส่วนเอกชนนะครับที่มาร่วมกัน นะครับรวมถึงโครงการนะครับ
เอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก
ช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่จะ อนุโมทนาสาธุบุญกุศลที่ใหญ่ของท่านนะครับ เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการจังหวัดด้วยนะครับ
มีเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องก็คือว่าในช่วงนี้ขอให้ ติดตามนะฮะสถานการณ์ข่าวนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็มีทั้งข่าวจริงข่าวปลอมนะฮะก็ขอให้ดูข่าวที่เป็นข่าวสารจากทางราชการ ที่รายงานออกไปนะครับ เพราะบางอันอาจจะมีการเตือนภัยที่ ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้เน้นย้ำว่าขอให้ติดตามข่าวสารที่เป็นข่าวสารที่ ออกโดยทางราชการนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็ออกมาเป็นระยะระยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของกรมป้องกันภัยของจังหวัดยโสธรหรือของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ให้ติดตามอย่างใกล้ชิด นะครับ เพราะว่าสถานการณ์อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เราอยู่ในวันที่เจ็ดเนี่ยก็ ก็เบาบางลงกว่ากว่าที่คาดไว้ นะครับลงกว่าที่คาดไว้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ
ขอบคุณครับ
ถามเรื่องของการบริจาคอวัยวะนะครับว่า เรามี เพียงพอหรือเรา จะมีขั้นตอนอย่างไง
ขาดเหลือ ขาดเหลืออะไรอย่างนี้บ่
ขาดเหลืออย่างไรหรือเปล่า
โรคที่มากับช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับทาง ทางสำนักงานเราก็ได้มีการ สื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการควบคุมโรค ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอย่างช่วงนี้ที่มีพายุฝนอาจจะเกิดน้ำท่วมก็จะมีโรคระบาดโรคติดต่อที่มากับน้ำนะครับก็ได้เตรียมเครื่องมือแล้วก็เตรียมสื่อสารประชาชนให้ให้พร้อมรวมทั้งภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นจมน้ำอุบัติเหตุหรือว่าอุทกภัยที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนี้ทางสาธารณสุขก็ได้สื่อสารไปนะครับส่วน ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ หน้าหนาวก็จะมีโรคที่มากับฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นโรคไข้หวัดใหญ่นะครับหรือโรค ติดต่ออื่นๆซึ่งทาง เราก็ได้ดำเนินการอยู่เป็นประจำ ปีอยู่แล้วครับ
สองฤดูนี่ประชาชนควรปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็ หลักๆก็คือดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ข่าวต่างๆอย่างที่ท่านผู้ว่าได้บอกนะครับอาจจะมีเรื่องของน้ำท่วมหรือว่ามีภาวะที่ฝนตกยาวนาน โรคภัยสุขภาพขึ้นมาก็จะเป็นโรคทางเดินหายใจครับโรคผิวหนังหรือโรคติดต่ออื่นๆครับ
ในส่วนของการมอบอวัยวะนะครับมีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็ ต้อง รอ การอนุมัติอย่างไรบ้างครับ
มีระบบระเบียบอย่างไรบ้างครับ
ครับ สำหรับการบริจาคอวัยวะและดวงตานะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวยโสธรทุกท่านหรือท่านอื่นๆที่มีจิตกุศลนะครับก็มาร่วมบริจาคได้นะครับวันนี้บริจาคที่จุดจัดจัดงานส่วนในวันอื่นๆก็สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานสาธารณสุขหรือที่โรงพยาบาลยโสธรโดยตรงนะครับ อวัยวะที่ขาดแคลนเนี่ยส่วนใหญ่เกือบเกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรือว่าไตนะครับหรือว่าหัวใจนะครับสำหรับจังหวัดยโสธรเราเองเรามีบุคลากรที่สามารถที่จะเก็บอวัยวะบางอย่างได้เช่นดวงตานะครับแล้วก็ไตเนี่ยเราก็จะมีทีมจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์มาช่วยเก็บที่ จังหวัดยโสธรเราเองสำหรับผู้ที่ได้รับการวินิจฉัยว่า สมองตายแล้วนะครับจาก ศัลยแพทย์นะครับทางประสาทก็ถ้าได้ยืนยันแล้วก็ได้ชี้แจงได้คุยกับทางญาติญาติเข้าใจว่าผู้ที่ประสงค์จะบริจาคเขามีจิตกุศลนะครับก็จะได้ทำการ เก็บอวัยวะดวงตาเนี่ยไปให้กับ คนอื่นต่อไปเพื่อต่อชีวิตแล้วก็ให้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับก็ถือว่าเป็นการได้บุญได้กุศลครับ